โทษนะพี่
คุณทิพย์อยากฝากอะไรถึงคนลาวบ้างไหมครับคุณทิพย์
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
เขาเขาเข้าใจเราผิดหรือยังไงฮะพี่ทิพย์
ก็ต้องผิดอะแหละ
พูดมา อืม อยากจะยังไงฮะ
อืม
อยากชี้แจงกับเขาไหมคะว่าเออเราก็โดนโกงนะอะไรอย่างนี้
ก็คือแรกๆ เราก็ไม่ได้โกงเขาไง เพราะว่าที่เราหลบมานี่คือเราไม่ปลอดภัยไง
ครับ
อ๋อ
แต่เราไม่กล้าอยู่ที่นั่นเหรอฮะ เรากลัว
ใช่เพราะเขาขู่ทำร้ายจะทำร้ายเรา
อืมอืมอืม
เรามาอยู่ที่ไทยนานหรือยังคะ
เดี๋ยวขอไม่ตอบแล้วกันค่ะ
คุณทิพย์ยืนยันไหมคะว่าเราไม่ได้
ยืนยันความบริสุทธิ์
ทำ
โกง
ไหมคะพี่
ทำทำไมเรา
ยืนยันเลยว่าเราไม่ได้
ทำไมเราถึงกล้าให้ดอกเบี้ยเอ่อสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งที่ที่ผ่านมามันก็คือเคยมีการล้มละลายเพราะว่าการให้ดอกเบี้ยสูงมาแล้ว
เราเราเราไม่ได้โกงใครใช่ไหมพี่
เราไม่ได้โกงใครใช่ไหมคะพี่ เราไม่ได้มาที่ไทยเพื่อหนีใช่ไหม
ทองที่เราขายเรา ไม่มีหน้าร้านใช่ไหมครับ
ไม่จริงคือข่าวเขาขายของเขาไม่จริงทั้งนั้นเลย
อะไรที่มันไม่จริงบ้างพี่ชี้แจงเลย
คือเงินทั้งหมดมันออกมา มันเอามาได้หรอ มันเอามาได้หรอวะ
สี่สี่ร้อยล้านเป็นเงินทิปเหรอฮะมันมันมันไม่มีจริง
มันเป็นเงินไม่มีจริงเหรอหรือเป็นการกล่าวอ้างทำไมเขาถึงกล่าวหาเราอย่างนั้นเราโดนแกล้งเหรอฮะ
แล้วเราโดนแอดมินโกงจริงไหมมาที่พี่แฟนบอก
อันนี้มีมูลเป็นความจริง
อืม อืม
แอดมินนี่เป็นคนรู้จักเราไหมหรือเป็นญาติพี่น้องไหม
เป็นคนใกล้ชิดสนิทกันไหม
เป็นคนใกล้ชิดกัน
เหมือนโดนหักหลังอย่างนี้เหรอ
แต่เรา
อืม
แต่เราแจ้งความไปแล้วเนาะ
เราเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เรามาที่ไทยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็
อยากจะชี้แจงอะไร
อยากชี้แจงอะไร
อ่าชี้แจงอะไรยังไงบ้าง
พูดได้เลยอ่ะพูดได้เลยฝากถึงคนเราได้เลย
ไหมอ่ะ
ก็
ที่แจ้งความเรา
ก็ก็ฝากถึงคนลาวทั้งทุกทุกคนที่ว่าแจ้งความเนาะก็คือเงินทั้งหมดที่ว่าเอามาน่ะบ่มีบ่มีมูลความจริงคือต้องเทียบกับความจริงว่าเขาเอามาได้บ่เงินขนาดนั้น 400 ล้านบาท มันเป็นจำนวนขนาดใดและมันเงินดอลลาร์จำนวนขนาดใดแล้วเฮามาเพียงเท่านี้เฮาสามารถแบกมาได้ว่า ก็คือมันแบกมาบ่ได้อยู่แล้ว
อืม
แล้ววันนี้การโอนเงินเฮาโอนเงินน่ะข้ามประเทศครั้งหนึ่งน่ะเฮาต้องมีเอกสารมีการยั่งยืนอย่างแดเฮาจึงโอนข้ามได้
ครับ อืมอืม
มันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้ว
เงินจำนวน
อืม
แสดงว่า
มูลค่านั้นก็คือไม่มีจริงเหรอครับ
มันบ่มีจริง มันบ่มี
อืม
อืม
จริง
เขาคิดไปเองหรือว่าไง
ก็คือ เขาเขียนไปเอง
แล้วเงินที่เขาฝากฝากเราไว้
เขาก็ใส่ข่าวไปเอง
ที่เขาฝากฝากเราไว้นี่คือมันมันประมาณเท่าไหร่ตัวเลขที่แท้จริงอะครับ
มันก็ไม่ มันก็บ่แบบว่าขนาดนั้น มันก็แค่แบบเป็นเงินหมุนเวียน เป็นแบบแต่ แต่ว่ามันบ่ได้ขนาดนั้น
เจ้าทิพย์แล้วแชร์เราล้มจริงไหม
โอ้มาหอคันนี้ก็ล่มแล้วแหละ
ล้มมาแหละ
มันล้มแล้วแหละ
เออ
ล้มแล้วแหละ
อืมล้ม คือเราพอเรารู้ล้มเราก็เลยหนีมาไทย
ไม่ไม่
แล้วมาไทยทำไมอะ
ก็คือ เอามาไทยคือเราจะมาแบบมาเคลียร์ว่าเออ แบบ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอย่างเพราะว่า
คือตั้งตั้งหลักก่อน
ตั้งหลัก
ตั้งหลักว่า เออ ถ้าเขาอยู่หั่นหะนะเขาบ่ปลอดภัยหนึ่งมีคนขู่จะทำร้ายเขา
อืม
อืม
สองมาก็คือ วันที่เขาข้ามมาคือคนเฝ้าหน้าบ้านจะทำร้ายนู่นนี่นั่นคือแบบสารพัดก็เลยโอเค
อืม
เออ
เราหลบก่อน
เราตั้ง เราตั้งหลักนานไปไหมพี่เพราะว่าพี่มาตั้งแต่วิเดียว
เพราะว่าถ้าวันที่เรามา เราไม่คิดว่ามันจะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไง
อืม
เราไม่คิดจะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเรากลับไปคือมันอันตรายไง
อืม
เราก็แบบเอออยู่นี่ก่อนตั้งหลักก่อน
อืม
หาหลักฐานหาอะไรทุกอย่างว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
อืม
ครับ
อืม
ว่า เออ มันเป็นแบบนี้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 ไหม
เดี๋ยวเราต้องถูกส่งตัวกลับแล้ว
อ่ะทางทาง
คือตอนนี้พร้อมที่จะชี้แจงหรือว่าเตรียมที่จะ
ก็เตรียมเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ชี้แจงให้เขาเข้าใจได้ทั้งหมดแล้วหรือยัง
ทางลาวเขาว่าเพื่อนเนี่ยขี้โกงหอบเงินเขาหนีแมนบอ
มันหอมมาบ่ได้อยู่แล้ว มันหอมมาบ่
เออ
ได้โกงเขาบอ
มันบ่ได้โกงไผว่าเฮาบ่ได้เอาหยังมาเฮาบ่ได้เอาของไผมาเลย
แล้วมันไม่มีเงินจำนวนนั้นจริง
มันมันบ่มี
เอาแล้วเขาบอกเงินหมุนเข้าไปในแบบโอ้โห
อืม
โอ้โหยพี่
มากมายมหาศาล
พร้อมสิรับผิดชอบบอที่นี่
ไผจะเว้าอย่างมันก็เว้าได้มันไผ
อืม
เออ
จะเว้าอย่างมันก็เว้าในหมดคือทุกอย่างมันอุปโลกขึ้นมาในหมดทุกอย่าง
อืม
อืม
ถ้าพร้อมสิรับผิดชอบบอที่นี่
เขาพร้อมจะรับผิดชอบอยู่แล้ว
โอเค
อืม อืม